Kau bikin saya salting, salah tingkah
ดี เจตัวเป็น
sayang. Kau bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh.
รีมิก
Bikin salah tingkah saja kau pun manis eh. Kau bikin saya salting, salah tingkah dan kau sayang. Kau bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh.
สตาร์ทบ่
เอา
สตาร์ทเลย
สั่งเที่ยว
บิดเบิ้ง มาแล้วครับ <laughs> เออ ยังไงเว้ย
เดี๋ยวครับ ตัว อย่าเข้าเกียร์ไว้ ปานปานไปเลยแต่ว่า บ่ต้องเข้าเกียร์ไว้ ลองเบิ่งเที่ยว ลากเกียร์แบบยาวๆเนี่ยจังหน่อยแบบว่าเพราะว่า
เอาเอารอบตัดเลยก็ได้ทิว
โตใส่ท่อ โตต้องลากยาวเพราะว่าโตที่ใส่แบบเกียร์ธรรมดาก็ได้ไป
เอารอบตัดเลยก็ได้นั่นนั่นนั่น
เออ ลองเบิ่ง กล้าเฮ็ดเลย
เฮ้ยมันบ่ลอยดอก
เดี๋ยวลองเบิ่งเบิ่ง
คิดเกียร์ว่างไอ้ที่
ใส่เกียร์ว่าง เอ้ย แมน
<laughs> โอ้สุดแหงว่ะ
แก้ว แก้วนี่ เด็กปั่นสั่งจอนได้นี่โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดเด็กปั่นสั่งจอนครับเด็กปั่นสั่งจอน เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมนี่ละ การใส่ท่อลั่นนะขับรถมันต้องสเต็ปนี้การใส่ท่อลั่นนะขับรถมันต้องสเต็ปนี้สเต็ปนี้สเต็ปนี้
เอาลอง
เยี่ยม
ลองเฮาเนี่ยเว้ยให้เฮาลองเนี่ยเว้ย
เออให้สั่งจอนลองเนี่ย
เอาซ้ำไกลๆนะ
เด็กปั่นสั่งจอนนะครับ นี่ฮะหย่อนมาหนีเลยหย่อนมาเลย
มาเฮาลองเลยจักบาท มาใส่เฮานี่
นี่ครับ สั่งจอนจะ จัดแล้วครับ เอาเลยครับสั่งจอน นี่แหละสุดจัดสุดจัดสุดจัด สุดจัดนะครับสุดจัด
เอ้าเสียงหายไปเลย
สุดจัดครับ ช่างจอน JOHN Racing
โอ้แบบ
โคตรสุดจัดนะครับช่าง JOHN Racing จอนก็ลัดกลับมานะครับ เดี๋ยวช่างจอนก็โผล่แล้วนะครับ ไปแล้วนะครับช่างจอน JOHN Racing นี่ครับ
ดังแรง
ช่างจอนมาแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆก็จะเรียกช่างจอนครับ แต่ฉายานามของเขาก็คือ JOHN Racing นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพุ่งทะยานมาแล้ว ของแท้ครับของแท้ ของแท้ครับ
โคตรสุดครับโคตรสุด
นี่ครับ นี่ครับ
โคตรสุด
Kau bikin saya salting, salah tingkah.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Kau bikin.